สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมารับของฟรีชิ้นนี้กันค่ะ จะเป็นตุ๊กตาสีทองนะคะ เอาไว้เกาะที่ไหล่ตรงนี้นะคะ ชิ้นนี้เนี่ยแจกทั้งหมดนะคะ 100,000 ชิ้นด้วยกันนะ แล้วก็นะตอนนี้เนี่ยมีคนรับไปแล้วนะคะ 14,790 ชิ้นค่ะ สามารถรับได้ฟรีนะคะ จากใน map นี้นะคะ มีชื่อว่า please donate นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยให้ทุกคนนะคะวิ่งตรงมาที่ด้านหลังตรงนี้เลยค่ะ มันจะมีเป็นไอเทมนะคะ ให้เราเนี่ยมากดตัว E นะคะ เพื่อรับของฟรีกันค่ะ พอมันมีหน้าต่างนะคะ เด้งขึ้นมาเนี่ยที่เป็นเลข0นะคะ ก็กดรับฟรีได้เลยนะ เพียงเท่านี้นะคะ เราเนี่ยก็จะรับของฟรีชิ้นนี้ค่ะ ตรงส่วนของจุดเกิดตุ๊กตาเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าของแต่ละเซิร์ฟเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะคะ อย่างของเราเนี่ยมันจะเกิดที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไปเจอเซิร์ฟอื่นนะคะตำแหน่งของตุ๊กตาเนี่ยอาจจะไปเกิดที่อื่นนะคะ แต่ว่ามันก็จะอยู่ในละแวกใน map นั้นนะคะ ทุกคน map เนี่ยมันไม่ได้กว้างมากนะคะ ลองหาดูค่ะ เดี๋ยวก็จะเจอนะคะรีบมารับนะคะ เป็น 100,000 คนแรกเท่านั้นนะคะ ที่สามารถรับของฟรีได้ค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ